ก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะมาพบกับช่องมิวสิคมิวกระติกกันอีกแล้ว วันนี้น้องมิวสิกจะมา เล่นรูบิก 39 บาทกับ 69 บาทกันว่ามันแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ ซึ่งต่างกัน 30 บาทนะคะ ก็ อันนี้คือลูก 39 บาทนะคะ นี่ อ่ะเดี๋ยวไล่เฉดสีให้ดูก่อนนะ อ่ะนี่ เป็นอย่างนี้เลยนะ สีของมัน ส่วน 69 ส่วน 69 บาทจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ ก็ อ่ะนี่ มันจะเป็นแบบนี้นะเรียงเฉดสี ค่อนข้าง อันนี้ค่อนข้างสีแบบเนียนๆหน่อย อันนี้ ผิว ด้านทั้งสอง ไม่ใช่ผิวเงานะคะ ทั้งสองอันเลยนะ แต่อันนี้เล่นไปเล่นมามันก็เงาเหมือนกันนะทุกคน แต่ในกล้องมันจะเห็นแบบ ไม่เงาอ่ะ มันจะเห็นแบบสีแบบไอ้นี่หน่อย ในกล้องจะเห็นเป็นสีแบบเข้มๆอ่ะใช่ไหมทุกคน แต่ข้างนอกสีแบบเจ็บมากอ่ะ เยี่ยม เรื่องสีแตกต่างกันนะคะ ก็คือ จะไม่เหมือนกันคือผิวด้านกับผิวเงามันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ อันนี้เราสั่งจาก Shopee นะคะ อันนี้เราสั่งจากเอาซื้อจาก DIY ราคา 69 บาทที่เราบอกกันนะ อ่ะ มาดูความลื่นบ้างนี่ อ่ะนิดนึง มาดูฟังเสียงกัน อ่ะ ฟังเสียงของตัวนี้บ้าง อันนี้จะเสียงดังกว่านะ โอเคนะ มาดูอย่างนี้บ้างเนี่ยที่ เราลืมชื่ออะไร นี่นะ นี่ ถึงว่าสบายเลยนะคะ สำหรับ 69 บาทนะคะ นี่ อ่ะมาดูของ39 บาทบ้าง ค่อนข้างสบายเลยนะ แล้ว ความเล่นของ39 บาท จะมาดู ความเลื่อนอีกทีนะคะเมื่อกี้เรายังไม่เช็คเต็มนะ อ่ะ ขอดูของ39 บาทก่อนนะ อ่ะ 1 2 3อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคอยู่นะ นะคะ โอเคอยู่นะ ส่วน69 บาทนะคะ มีความคุ้มได้อยู่นะของ69 บาท แต่39 บาทอะมันจะลื่นไง อันนี้เป็นรูบิกคู่เราเลยนะนี่ ของ69 บาท จริงๆ69 บาทอะเราซื้อมาตั้งแต่เราเริ่มเล่น สูตรแรกก็คือสูตรนี้นะคะที่เราทำ pattern dot นะ เป็นสูตร pattern dot ที่เราทำ อ่ะนี่ธงชาติประเทศญี่ปุ่น อ่ะ ใครอยากให้สอน pattern dot สูตร pattern dot นะคะ คอมเมนต์มาได้นะ เลยนะคะ จริงๆอ่ะ pattern dot นะคะมันมีสูตรเยอะมากเลยนะ ที่ทำ pattern dot ได้นะคะ ก็มีเยอะมากๆเลยนะ แต่เอาสูตรที่น้องมิวสิกใช้นะคะเดี๋ยวจะ บอกด้วยนั้นนะ แต่ถ้าใครอยากให้บอกสูตรอื่นๆเกี่ยวกับ pattern dot พิมพ์มา ข้างใต้คลิปได้เลยนะหรือจะเอาสูตรดอกไม้เมื่อกี้นะก็คือ เราจำไม่ได้ว่าเรียกสูตรว่าอะไรนะช่วยคอมเมนต์มาด้วย นะคะเราไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะสูตรดอกไม้หรือเปล่านะแต่เราเรียกว่าดอกไม้นะคะ อ่ะ มา เราขอแก้สูตร pattern dot ก่อนนะ ทุกคนเรามีรูบิกพีระมิดด้วยนะคะ ใครอยากให้รีวิวรูบิกพีระมิดก็คอมเมนต์มาเลยนะ ถ้าใครแก้เป็นก็คอมเมนต์มาด้วยนะ มาสอนเราหน่อย เราแก้ไม่เป็นนะ ต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้แล้วมาสอนท่านผู้ชมกัน นะคะ แต่ความลื่นความอะไรอย่างเงี้ย เราให้ ความลื่นที่สุดอะ ใครแบบใครอันเนี้ยมันจะเนี่ยออกแนวกรอบๆหน่อยนะ อันนี้จะกรอบๆแนวกรอบๆเลยอ่ะ เนี่ย ส่วนอันนี้มันจะแบบแนวนิ่มๆหน่อยนะ มันจะ มีความ นิ่มอยู่ในตัวนะ แบบ เนี่ย มีความนิ่มอยู่ข้างในนะ จริงๆเราก็แก้ไม่เป็นหรอก เดี๋ยวไปหาข้อมูลกันก่อนแต่เดี๋ยวไปแก้กัน ส่วนรูบิกตัวนี้ก็จะเป็นรูบิก ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องมิวสิกนะคะ ถ้าคลิปนี้กดไลค์ได้ถึง 1,000 นะคะ ก็จะ รีวิวรูบิกพีระมิดนะ แต่ถ้าใครอยากจริงๆ ก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะ แล้วถ้า อยากคอมเมนต์มาก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวน้องมิวสิกจะรีวิวมา จะรีวิวเองนะ เดี๋ยว คลิปนี้ ก็บอกแล้วนะ ก็บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณค่ะ